สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นในส่วนของสูตรเด่นสิบหน่วยบนตัวเดียว ซึ่งเป็นสูตรเดิมนี้ที่ผมจะมาคำนวณให้ดูกันสำหรับท่านผู้ชมที่ติดตามกันนะครับ ก็จะเป็นแนวทาง งวดวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งในงวดที่ผ่านมาครับอ่ะผมก็เน้น ไว้ที่ หนึ่งแปด นะ หนึ่งแปด เด่นสิบหน่วยงวดที่ผ่านมาเนาะก็ เข้าเต็มๆคือชุดนี้นะ สี่หนึ่งแปด อ่ะ ในคลิปนี้ผมก็จะมา คำนวณนะให้ดูกันส่วนที่เป็น เลขเด่น อ่าเลขเด่นบนนะเด่นสิบหน่วยก็ชอบมาที่สิบหน่วยครับจะเป็นแบบตัวเดียวนะครับ อ่ะเรามาดูครับส่วนท่านที่สนใจเนาะ ที่มาของตัวเลขนะที่คำนวณออกมาได้เลขแปดผลที่ออกเป็นสี่แปดหนึ่งนะอ่ะมาดูกันครับสูตรนี้ก็ อ่าเป็นสูตรเดินดีนะที่เข้ามาต่อเนื่อง เจ็ดงวดติดเลยนะ ซึ่งในงวดแรกที่สูตรเริ่มเดินก็จะเป็นในงวดเดียวห้าสี่สี่นะครับห้าสี่ ในงวดแรกครับผลคำนวณที่ได้คือเลขสี่นะก็เข้าที่สิบหน่วยเนาะเข้าสิบหน่วยนะครับ งวดที่สองนะครับทำได้เลขเจ็ดครับออกเก้าเจ็ดเก้าครับได้เลขคี่เนาะมาหลักสิบถูกสองงวด งวดที่สามนะครับทำได้เลขหกออกศูนย์หกสามเข้าที่หลักสิบ ถูกเป็นสามงวด ถัดมา งวดที่สี่ครับเด่นเก้าออกสามเก้าห้าครับ เข้าที่หลักสิบ สูตรนี้ชอบมาสิบหน่วยนะชอบมาสิบหน่วย งวดที่อ่างวดที่ห้าได้เลขศูนย์เข้าหลักสิบ งวดที่หกนะได้หกออกหกสองหกก็เข้าที่ร้อยหน่วยนะ ถูกเป็นหกงวด งวดที่เจ็ดที่ผ่านมาครับ เด่นแปดครับเข้าที่หลักสิบออกสี่แปดหนึ่งนะเต็มเต็มนะก็ถูกเป็นเจ็ดงวดติดเลย ในคลิปนี้นะผมก็จะมาแบ่งปันให้ดูกันเนาะส่วนท่านที่สนใจสูตรอันนี้เนาะมาดูกันครับที่มาของตัวเลขนะมันเข้ามาแบบนี้จริงไหมนะในเจ็ดงวดที่ผ่านมานะครับ เป็นสูตร เด่นบนตัวเดียวนะชอบมาสิบหน่วยแต่ก็มาได้ทุกหลักครับมันก็มาได้ทุกหลักเลยเนาะ อ่ะก่อนจะไปดูงวดใหม่มันเรามาลองคำนวณดูครับตั้งแต่ในงวดแรกที่สูตรเริ่มเดิน คือในงวดที่ห้าสี่จริงไหมนะครับมาเริ่มกันเลยครับ วิธีคิดนะนำหลักแสนบวกกันสามครั้ง นะครับไว้หลักพันนะหนึ่งครั้งหลักสิบบนบวกกันหนึ่งครั้งครับหลักหน่วยล่างบวกกันหนึ่งครั้ง หลักหน่วยครั้งที่สี่นะบวกกันหนึ่งครั้งบวกด้วยห้าคงที่เก้าบวกหก สิบห้าบวกห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้าบวกสี่ ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าบวกห้าคูณสาม สิบสี่ฉันได้เลขสี่ตัวเดียว นี่คือเลขเด่นบนนะเด่นบนตัวเดียวได้เลขสี่ครับในงวดแรกออกห้า สี่ สี่ นะครับออกห้า สี่ สี่ ก็เข้าที่สิบหน่วยครับ ในงวดที่สองนะครับเด่นเจ็ดออกเก้าเจ็ดเก้า งวดที่สองได้เลขเจ็ดครับมาดูกันครับจริงไหมอ่าวิธีคิดก็นำหลักแสนบวกกันสามครั้งนะครับ หลักพันนะบวกกันหนึ่งครั้งหลักสิบบน บวกกันหนึ่งครั้งหลักหน่วยล่างบวกกันหนึ่งครั้งหลักหน่วยครั้งที่สี่บวกกันหนึ่งครั้งบวกด้วยห้าคงที่ครับทีนี้ก็ลองคำนวณดูกันครับ แปดบวกห้า สิบสาม สิบสามบวกสี่ สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกเก้า ยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกหก สามสิบสองบวกห้า สามสิบเจ็ดเนาะได้เลขเจ็ด เห็นไหมครับออกเก้า เจ็ด เก้า นะก็เข้าหลักสิบถูกเป็นสองงวด งวดที่สามนะครับ ได้ ตัวดินคือหกนะได้เลขหกออกศูนย์หกสามนะมาดูกันครับว่าทำได้แบบนี้จริงหรือเปล่าเนาะ วิธีคิดสูตรนี้นำหลักแสนบวกกันสามครั้งนะบวกที่หลักสิบพันนะหลักพันบวกก็บวกกันหนึ่งครั้งสิบบนบวกกันหนึ่งครั้ง หลักหน่วยล่างบวกกันหนึ่งครั้งหลักหน่วยครั้งที่สี่ครับบวกกันหนึ่งครั้งแล้วก็บวกด้วยห้า คงที่อีกครั้ง ก็ลองคำนวณตามนี้ดูนะสามบวกห้าเป็นเท่ากับแปด แปดบวกเจ็ด สิบห้า สิบห้าบวกหนึ่ง สิบหก สิบหกบวกห้า ยี่สิบเอ็ดครับยี่สิบเอ็ดบวกห้าผมยี่สิบหกฉันได้เลขหกตัวเดียวเป็นตัวเด่นนะ ผลที่ออกคือศูนย์หกสาม นะครับหกมาที่หลักตำแหน่งหลักสิบ ต่อมาครับงวดที่สี่ครับอ่างวดที่สี่ครับทำได้เลขเก้านะซึ่งเป็นเลขคี่ครับในงวดนั้นก็มาที่เลขคี่สามทั้งสามตัวเนาะสามตัวบนออกในงวดนั้นคือสามเก้าห้าครับ อ่ะเรามาดูครับทำได้เลขเก้าจริงไหมในงวดที่สี่ครับนำตำแหน่งหลักแสนบวกกันสามครั้งนะครับ หลักพันบวกกันหนึ่งครั้ง สิบบนบวกกันหนึ่งครั้งหน่วยล่างบวกกันหนึ่งครั้งหลักหน่วยครั้งที่สี่บวกกันหนึ่งครั้งบวกด้วยห้าคงที่ครับ นำแปดบวกเจ็ด สิบห้า สิบห้าบวกหก ยี่สิบเอ็ดบวกเก้า สามสิบบวกสี่ สามสิบบวกห้า สามสิบเก้าชั้นเลขได้เลขเก้าเนาะ ในงวดที่สี่ครับถัดจากศูนย์หกสามเลขที่ออกคือสามเก้าห้าครับ เข้าหลักสิบ นะถูกเป็นสี่งวด งวดต่อมาครับ ก็จะเป็นงวดที่ห้า นะครับในงวดที่ห้าได้เลขศูนย์นะงวดนั้นก็ เข้าหลักสิบออกหกศูนย์สามนะครับก็ยังติดเด่นอยู่ที่สิบหน่วยครับวิธีคิดสูตรนี้ครับนำหลักแสนนะบวกกันสามครั้ง หลักพันบวกกันหนึ่งครั้งสิบบนบวกกันหนึ่งครั้งครับหลักหน่วยล่างบวกกันหนึ่งครั้ง หลักหน่วยครั้งที่สี่บวกกันหนึ่งครั้งบวกด้วยห้าคงที่ครับ เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด แปดบวกเก้า แปดบวกเก้าเนาะสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสาม ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบได้ที่ศูนย์ ผลที่ออกคือหกศูนย์สาม หกศูนย์สามก็เข้าที่หลักสิบนะ ทุบเป็นห้างวดติด อันนี้คือที่มาของตัวเลขนะที่เราเห็นเนาะมันจึงมาแบบนี้เลยครับ ถัดมา ถัดมาก็จะเป็นงวดที่หก ได้เลขหก ในงวดที่หก เลขที่ออกคือหก สอง หกงวดนั้นออกหามนะหาม นะ ก็หกมาที่สองหลักเนาะคือมาหลักร้อยกับหลักหน่วยนะมาดูครับว่าทำได้เลขหกจริงไหมในงวดที่หก นะวิธีคิดครับนำตำหลักแสนบวกกันสามครั้ง นะครับ หลักพันบวกกันหนึ่งครั้งสิบบนบวกกันหนึ่งครั้งหน่วยล่างบวกกันหนึ่งครั้งหน่วยครั้งที่สี่บวกกันหนึ่งครั้ง นะครับแล้วก็บวกด้วยห้าคงที่ หกบวกสามเป็นเก้าเนาะเก้าบวกศูนย์เป็นเก้า เก้าบวกเก้า สิบแปด สิบแปดบวกสาม ยี่สิบเอ็ดบวกห้าคงที่ยี่สิบหก ฉันได้เลขหกตัวเดียว ในงวดที่หกผลที่ออกคือหก สอง หก ก็เข้าที่ร้อยหน่วยนะมาร้อยหน่วย สูตรนี้ก็ยังติดยังเด่นอยู่ที่สิบหน่วยครับ อ่าก็เป็นสูตรที่มาได้ทุกหลักเนาะแต่ถ้าดูตามสถิติสูตรนี้นะก็ชอบมาสิบหน่วยนะครับ ถัดมางวดที่เจ็ดงวดที่เจ็ดที่ผ่านมานะครับ อ่างวดที่เจ็ดที่ผ่านมาเนาะผลที่ออกสี่ แปด หนึ่งสูตรนี้ทำได้เลขแปดตัวเดียวครับ ซึ่งมันเข้าที่หลักสิบนะครับ เราก็มาดูกันครับว่าได้เลขแปดจริงไหมนะครับในงวดที่เจ็ดที่ผ่านมา อ่าวิธีคิดครับนำหลักแสนน้ำบวกกันสามครั้ง หลักพันบวกกันหนึ่งครั้ง หลักสิบบนน้ำบวกกันหนึ่งครั้งหน่วยล่างบวกกันหนึ่งครั้ง หลักหน่วยครั้งที่สี่บวกกันหนึ่งครั้งครับแล้วก็บวกด้วยห้าคงที่อีกครั้งเนาะทีนี้เราก็นำมาลองคำนวณ ตามนี้ดูกันได้เลยครับนำเจ็ดบวกเจ็ดเท่ากับสิบสี่ สิบสี่บวกสอง สิบหก สิบหกบวกแปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกเก้า สามสิบสามบวกห้า สามสิบแปด ตัดตัวหน้าทิ้งไปครับก็ดินตัวเดียวคือแปด งวดที่ผ่านมาครับ เลขที่ออกคือสี่ แปด หนึ่งเนาะ อ่าถ้าเราอ่ามีสูตรแบบนี้นะตัวเดียวแม่นๆเราก็จะมีโอกาสถูกสามตัวบนง่ายขึ้นนะจะประมาณนี้อย่างงวดที่ผ่านมานะครับซึ่งสูตร เด่นบนนะที่ผมทำไว้ก็มีหลายสูตรนะมันก็ชนกันที่หนึ่งกับแปด หนึ่งกับแปดก็จับกับ จับกับ มาตัวนะสี่กับห้ามาตัวเนาะก็ถูกเต็มๆนะครับออกสี่ แปด หนึ่ง นะครับ เราก็อ่ะมาดูกันครับสำหรับสูตรเดินดีอีกแนวทางสำหรับสูตรนี้เนาะเป็นสูตร ตัวเดียวนะครับสูตรตัวเดียว สถิติก็ เข้ามาเจ็ดงวดติดในงวดนี้ก็จะเป็นงวดที่แปดครับ งวดที่แปดเรามาดูกันครับ จะเป็นตัวไหนนะเลขจริงในงวดนี้นะสำหรับสูตรนี้ อ่ะทีนี้ผมก็จะนำผลที่ออกนะจะมาตั้งคำนวณให้ดูกันครับ ซึ่งจะใช้สามตัวท้ายครั้งที่สี่ซึ่งเลขที่ออกคือเก้าสี่เจ็ดเนาะ วิธีการคำนวณ จะใช้ตำหลักแสนบวกกันสามครั้งครับ หลักพันบวกกันหนึ่งครั้งสิบบนบวกกันหนึ่งครั้งหน่วยล่างบวกกันหนึ่งครั้งหลักหน่วยครั้งที่สี่บวกกันหนึ่งครั้งบวกด้วยห้า คงที่อันนี้คือเลขคงที่ครับ เห็นไหมครับ อ่ะทีนี้ก็ลองคำนวณดูครับสี่บวกสาม เป็นเจ็ด เจ็ดบวกแปด สิบห้า สิบห้าบวกศูนย์เป็นสิบห้าบวกเจ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกห้า ยี่สิบเจ็ดเนาะ ตัดตัวหน้าออกไป ได้เลขเด่นตัวเดียวคือเจ็ดซึ่งเป็นเลขคี่ครับ อ่ะฉะนั้นในงวดนี้เนาะ อ่าเลขชุดนะสามตัวบนนะคาดว่ามันน่าจะมีเลขคี่ติดมาหนึ่งตัวนะครับ จากสูตรที่ทำได้เนาะ ซึ่งงวดนี้ได้เลขเจ็ด นะครับเป็นงวดที่แปด เด่นตัวเดียวนะ ก็คาดว่ามันน่าจะมีมานะที่สิบหน่วยครับเพราะว่าสถิติที่ มันเข้ามาก็ชอบมาสิบหน่วยครับ จะประมาณนี้นี่คือแนวทาง นะครับ เด่นบนตัวเดียวนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรตัวเดียวนะครับตัวเดียวเลยนะ ได้เลขเจ็ด นะครับ คิดอย่างไรนะคอมเมนต์บอกกันได้เนาะ ถ้าเจ็ดมาในงวดนี้คู่กับอะไรดี นะ ก็ ลองนำไป จับคู่ชุดดูกันได้นะครับซึ่งผมก็มีหลายสูตรที่ผมทำไว้เหมือนกันเนาะสูตรที่เป็น เลขเด่นบนนะก็มีหลายสูตรเลยอย่างสูตรนี้จะเป็นสูตรตัวเดียวนะชอบมาสิบหน่วยครับชอบมาสิบหน่วย ถ้าเรามานะเทียบกับ สูตรและยาวนะสูตรนี้ นะชอบมาสิบหน่วยเหมือนกันสูตรนี้ ก็ หลุดหลุดไปแค่งวดเดียวนะหลุดสูตรนี้หลุดไปแค่งวดเดียว อย่างงวดที่ผ่านมานะเน้นไปที่แปด นะ ผลที่ออกคือสี่ แปด หนึ่งผลที่ออกสี่ แปด หนึ่งเนาะแปดเข้าหลักสิบในงวดนี้ก็เน้นไว้ที่ศูนย์นะ นะเน้นไว้ที่ศูนย์ถ้าเราเทียบกับสูตรนี้เนาะก็ชนที่เจ็ดนะจะมีศูนย์กับเจ็ดที่น่าลุ้นในงวดนี้นะศูนย์กับเจ็ด นะครับ อ่ะก็ จะประมาณนี้นะครับจะมีบางงวดเนาะที่ มันมาได้ถึงสองตัวอย่างในงวดที่ออกสามเก้าห้าเนาะ นะครับสามเก้าห้ามันมาสองตัวเลยคือสามกับห้านะครับมันเป็นคู่ทางคู่นั้น นะครับ ก็อันนี้คือผมมาเทียบไปดูนะเป็นแนวทาง นี่คือเลขเด่นบนตัวเดียวนะครับ ถ้าเรายังมั่นใจในสูตร ก็ลองนำไปจับคู่ชุดดูกันได้นะกับสูตรที่เรามี นะครับอันนี้คือสูตร เดินดีนะที่ผมมีผมก็มาแบ่งปันให้ดูกันส่วนท่านผู้ชมก็ลองนำไปวิเคราะห์ดูกันอีกทีนะครับว่ามันเป็นไปได้ไหมนะครับในงวดนี้ก็เป็นงวดที่แปดนะจากที่มันเข้ามาเจ็ดงวดติดยังไม่ผิดนะครับ อ่ะก็จะประมาณนี้เนาะ ถ้าเป็น เด่นคู่เนาะถ้ากันพลาดนะ น่าจะเป็น เจ็ดกับศูนย์นะ เจ็ดกับศูนย์เด่นคู่นะก็คือจะมีมาหนึ่งตัวนั่นครับเจ็ดกับศูนย์ในงวดนี้เนาะถ้าสูตรไม่หลุดนะครับ สุดท้ายนี้ขอ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีครับแล้วพบกันในคลิปหน้าขอบคุณสวัสดีครับ